ผมไม่ได้เช็ดกล้องช่างมันนะฮะ ก็อันนี้เลยปลาหวานแม่สมคิดสามถุงแบบนี้นะครับ ก็ ขอเลือกลองกินเป็นตัวปลากลมก่อน ได้มาก็อยากกินเลยนะฮะเพราะว่าเห็นเขารีวิวเยอะมาก อืม กลิ่นหอมนะทุกคนแล้วก็รสชาติดีด้วย อร่อย มันไม่ได้กรอบนะอืม เดี๋ยวจะกัดอันนี้เป็นเส้นๆให้ อันนี้บ้าง อันนี้เป็นเส้น มันเป็นโปรสามถุงนะทุกคน ไปจิ้มตะกร้ากันได้ เพราะว่า ของเขาขายดีอยู่นะ ส่งหลายบ้านแล้วด้วย แล้วส่งไว สามวันได้ของ เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัด ลำบอก อันนี้เป็นเส้นแบบเส้นเลย ขอรสชาติเหมือนกัน ถ้าทำมาเป็นรูปแบบว่ารูปแบบเส้น รูปแบบเป็นตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ย อืม รสชาติเหมือนกันเลย เขาบอกว่าเนื้อปลาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดหรือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละ อร่อยเนาะ เอาไปแบ่งขายกันได้ ถ้าเกิดใครอยากขาย ตัวนี้เป็นตัว กูจะแดกให้หมดเลย คลิปนี้ไม่ตัดอะไรทั้งสิ้น อันนี้เป็นตัวใหญ่เลยทุกคนนี่ อืม เนื้อเขาเรียกว่าอะไรน้ำซอสเขาฉ่ำมาก นี่ รสชาติเหมือนกัน มีแบบกลมแบบตัว แบบวงกลม ก็ไปเลือกเอา สั่งตะกร้านี้ มีสามถุง ได้คละกันไปเลย ตามนี้นะ พิมพ์สนใจหรือพิมพ์กดตะกร้าได้เลย โปรดีมากวันนี้เพิ่งนี้เป็นจัดเขาจัดโปรแรงอยู่ ไปสั่งกันได้